ครับผมสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ คุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะผม ครับวันนี้มาผมกับผมนักล่าต่อหลุมเช่นเคยครับผม อ๋อ เดี๋ยววันนี้จะพาไปอัปเดต เอ่อ หน้ารังต่อหลุมนะครับหลุมแรก ของเราตอนนี้เลี้ยงได้อยู่สองเดือนวันที่สิบแปดเมื่อวานนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะผมว่าหน้ารังเขาจะ ดินจะขนาดไหนนะครับสองเดือน ก็เหลือเวลาอีกอ่าสองเดือนจากตรงนี้ก็ไปก็ประมาณอีก สามเดือนนะผม เดี๋ยวไปอัปเดตนะผม ว่าหน้ารังเขาจะใหญ่ขนาดไหนนะครับ ตามครับผม ครับก่อนจะไปติดตามก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงาน ในการทิปทำคลิปต่อๆไป คลิปใหม่ๆให้กับคุณผู้ชมได้รับชมนะผม ตามครับ โอ้โห ดินถือว่าเยอะนะครับ เห็นแล้วเห็นแล้วนู่นครับ นู่น ว้าว ดินเยอะมากครับ ต่องานก็เยอะครับผม โอ้ ต่องานเยอะมากครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมอยู่ตรงนี้ไม่ได้ครับบินคอกตรงนี้ อันตรายครับผม โอ้ต่องานขยันมากครับ ว้าว ต่องานเยอะเลยนะครับ คิดว่าบินเข้าออกทางหันหรือไหมแต่เกี้ยออกบินอ้อนสองตัวกันนะ โอ้โห ดินถือว่าเยอะครับผม
คือข่อยสวดจุปู
เออทั้งเพศสวดขนาดนะ ผมแหม่มกันนักเลยนะ
เริ่มเอาไปทางปูนของแล้วเหรอฮะพี่เฉย
เออแต่เอาทั้งเพศอย่างนั้นนักวะเนี่ยไงวะเนี่ย นะขนเอาไว้ทั้งเพศอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาไว้ทั้งนี้นี่ โหแต่ขนเอาไว้ทางนี้เยอะมากเลยนะครับ ถือว่าดินเยอะครับผม
มาถึงฟิวเจอร์บอร์ดแล้วฮะ
เออ โอ้ต่องานก็เยอะ
หน้าข่อยแห้งคดีขนาดแล้ว
อืม โอ้ดูนี่ครับดูนี่ครับ ต่องาน ต่อขยันมากครับดูดูขนดินออกมาครับ นี่โอ้โห
น้อยก็มีอยู่ฮะ
อืม ตัวแม่เก่านะ โอ้
นี่ปีนี้ปีนี้ตัวมันยังมัน
มาถึง
ไอ้เต่าตัวเหลืองไอ้
อืม ระวังเลยออกขนาด
ที่ปวดเลย โอ้ย
โอเคครับผมเดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ดูว่า ดินเขาออกมาเยอะขนาดไหนนะครับ ฝั่งทางนู้นก็เริ่มแล้วนะครับเริ่มเอาไปแล้ว โอ้ฝาก คลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับผม ครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ น้ำมันออกขนาด
โอ้โหโลโลสี่หน้ามาก็
เสียดหัวเลยเดี๋ยวเกี้ยยืนท่านนะ
เลย
เฉียดหัวไปเลยอะ
สี่เหลืองไว้แล้วก็อ้อมขึ้นไม้ไปก็